สวัสดีทุกคนวันนี้เฮาสีกะเกียมไปสักวัคซีนเอาเผื่อป้องกันภายาิโควิด -19 ้าครั้งแรกที่เฮาจะได้ไปเดียวพอกเฮาสีไปเบิ่งว่าบรรยากาศมันสีมีคนหลยบอกหรือว่าบ่มีคนแต่เฮากับ่บเคยไปเดี๋ยวเฮาสิไปเปิ่งนกันเลยเนาะโอเคเดี๋ยวไปเป็่งนกันละ บรรยากาศอยู่คงแต่ว่าต้องได้ท่าก่อนเพราะว่าวัคซีนยังงูมาเอามาตัวเสาโหดเนาะต้นนี้คือพยายบาลเพิ่นมา้วเดี๋ยวเนาะ นี nee, <c oughs> <c oughs> oh, one this ่คนดังเนาะมาสักมหัศมาสย์ซินไม่ยากคำสั่งฮะจอ์นสันแอนด์จอ์นซัน N โน o Pfizer No Sinopharm But J N no. J อ๋อกูเนาะือบรรยากาศอยู่หูหม เขามาเขาบอกมพบอกันก็บอกมึงบอกวันเลยเนาะวันนี้ก็เป็นวันอักขั้นรถมึงนักขั้นมันที่สามวันที่อุปถิดสามเดือนแปดของพัตเทเวศอืมประม,มาณเนาะเดี๋ยวเพื่อนเขาสีจังหน่อยสีฟ้ากันเข้าไปซักหรือว่าไปสีดไปสีดไปสีดเนาะซาลาวาซักซาลาวาซักก็ได้กูมันลายภาษาเนาะภาษาลาวเป็นภาษาที่อุดมสมบูรณ์ ตอนนี้รอบงพนักงานยังอยู่เหมือนเดิมเนาะผ่านผ่านไป30นาทีมาเพิ่มรลายกว่าเก่าวันรลายเนาะเดี๋ยว เอ้าปินอยู่นี่แหละเจอตอนนี้เฮาขัดักเป็นทีหอยแล้วเนาะ

เรียบร้อยโดยข่าวดอนพันเยอนเี่ไทลยเยอะไฟเป่งเลบ้านไนพุนสวรรค์ ตอนนี้ก็เจ้ากำลังสักเนาะเรียบร้อยฟานไปเจัน,นี่จุดสีดยาอวบัสักยาอยู่ที่หงอแขวงสวรรคขีดสำหรับพระสงฆ์สามเณร เล็กบรรดาสถานยนยมที่ได้แบบพร้อมมาเต็มม้วนเนี่ยเนาะเอาด้วยการหักษาระยะห่างนั่นคือสำหรับสำหรับพระสงฆ์ที่กำลังเรียนคิวเพราะว่า จะต่อเป็นบัตรคิวบัตรคิวคนเขามาเนะเาะแต่ละองค์แต่ละองค์และจะพนาักง,งานผลจะเอิ้นซื้อและกัต่งเด็เขามาสักที่องมาแแวงนี่คือภาพบรรยากาศ นี่การทำงานของแย์ทีที่ซักวัคซีนให้พม่ประชาชนเนาะ ห้องก็ได้บัตรแล้วแต่ว่าพนักง,งานเพิ่นบอกว่าให้ดูเบ่งอาการก่อนเนาะก็คือเราซักองค์ที่สักแล้วก็ต้องเบ่งอาการก่อนเพราะว่าเพราะว่าในการสัก หลังจากซักเล่พนกามีบัตรไ้เนาะนี่พนักงานมีละสุดการเรียนลอดลอดส นี่คือบันจดลายสื่อเนาะที่ข้าเจ้านี่คือพนักง,งานได้จดลายสื่อเนาะที่ผ่าทรงสมาน่นที่จะมาสักยาคือต้องได้จดแบบพร้อมก่อนหลังจากนั้นก็ต้อง ไปซักอยู่บนนั้นแล้วก็หับบินอยู่บนนั้นซักแล้วเนาะประมาณสิบลายก็โอบนอีกคันหนึ่งในการเขียนฟอร์มเนาะตอนนี้มีแภ่พระสงฆ์ อยู se ่ในปอาบางคนก็มาทาเตสาวนี่วันนี้